วันนี้เราพบกันในหัวข้อกลืนยาแล้วติดคอสำหรับปัญหาของท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ สิ่งที่เราได้รับคำถามมาเสมอๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนก็คือทำไมกินยาแล้วติดคอ มันเกิดอะไรขึ้นและจะแก้ยังไงตามไปดูกันนะคะ ท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อน เราทราบดีนะคะว่ามันเกิดการอักเสบภายในร่างกาย เมื่อเกิดการอักเสบแล้วมันก็จะทำให้เกิดความร้อน ความร้อนนี้เองค่ะก็จะทำให้การไหลเวียนโลหิตไม่ค่อยดีจะทำให้เส้นรั้งตึงจะทำให้การทำงานของอวัยวะภายในเนี่ยค่ะมันผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็น สิ่งหนึ่งในนั้นก็คือร่างกายข้างในมันจะแห้ง แห้งจากความร้อนแห้งจากการอักเสบ ดังนั้นค่ะสิ่งที่คนเป็นกรดไหลย้อนเจอก็คือว่ามักจะมีเรื่องของไอระเหยของน้ำย่อยที่อยู่ในช่องท้องค่ะที่มันลอยตัวขึ้นมาทางหลอดอาหารจะทำให้หลอดอาหารเนี่ยระคายเคืองในขณะเดียวกัน หลอดอาหารก็จะแห้ง ยาส่วนใหญ่ที่เป็นยาแคปซูลเนี่ยค่ะ มันจะทำจากเจลาตินเอาเวลาพอเรากลืนลงไปเนี่ย มันก็จะไปเกาะติดอยู่บริเวณทางเดินของหลอดอาหาร ทำให้ติดคอ บางคนบอกว่าดื่มน้ำตั้งเยอะก็ยังไม่ค่อยจะลงวิธีการที่จะแก้ง่ายๆก็คือว่าดื่มน้ำนะคะจิบน้ำก่อน สักนิดหนึ่งเสร็จแล้วก็เอายาเนี่ยค่ะใส่ลงไปในปากแล้วก็ดื่มน้ำอีกทีหนึ่งคือกลั้วให้แคปซูลเนี่ยค่ะมันเปียกพอแคปซูลเขาเปียกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกลืนได้ ทีนี้บางท่านเนี่ยเคยทานครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ สามสี่ เม็ดก็เคยทานได้พร้อมๆกันแต่ตอนนี้ค่ะพอเป็นกรดไหลย้อนแล้วเนี่ยคอมันแห้งก็ลดปริมาณจำนวนเม็ดลงนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะช่วยให้การกลืนเนี่ยมันง่ายขึ้นบางคนถามค่ะว่าจะแกะแคปซูลได้ไหมเรียนอย่างนี้ค่ะยาบางชนิดเนี่ยถ้ามันไม่ได้ขมมาก แล้วก็ไม่ได้เผ็ดร้อนมากนะคะ ก็อาจจะสามารถที่จะแกะแคปซูลได้ แต่เราต้องดูก่อนนะคะว่ายานั้นเนี่ยหรือยาชนิดนั้นเนี่ยค่ะเขาต้องการให้ไปออกฤทธิ์ที่ไหน ส่วนใหญ่ต้องการที่จะให้ออกฤทธิ์ในกระเพาะหรือบางทีให้ออกฤทธิ์ที่ลำไส้เพราะฉะนั้นการที่เราแกะแคปซูลเนี่ยค่ะเท่ากับว่าตัวยาเนี่ยมันแตกตัวตั้งแต่อยู่ในช่องปากแล้วดังนั้นจึงไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะในการผลิตยาขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันไปทำงานณอวัยวะเป้าหมายได้ดีเท่าที่ควร แต่บางคนจะบอกว่า ก็กินไม่ได้มันติดคอคือถ้าด้วยเหตุผลตรงนี้ค่ะนะคะก็ต้องดูว่าอะไรที่เป็นเหตุผลหลักเป็นเหตุผลสำคัญและเราก็เลือกวิธีการที่เหมาะกับตัวเราเพราะถ้ากินแล้วติดคอกับการที่ไม่ได้กินแน่นอนการกินย่อมดีกว่า แต่ถ้าเราเลือกได้แล้วเราสามารถที่จะกินทั้งแคปซูลได้ตามวิธีการที่แนะนำหลายคนเนี่ยก็สามารถที่จะนำวิธีการอย่างนี้ค่ะไปใช้ในการกินยาสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วก็หลอดหลอดอาหารค่ะมันแห้งตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะแก้ได้ สำหรับคลิปดีๆแบบนี้ค่ะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะเพียงแค่กดถูกใจและติดตามไว้ค่ะและเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ